จริงๆแล้วผู้หญิงกับการปั่นจักรยานนะคะ เหมือนจะเป็นของที่ตรงข้ามกันเลย เพราะว่าผู้หญิงกลัวแสงแดด แต่ว่าสามารถที่จะปั่นได้ง่ายค่ะ ด้วยการใช้ผ้าบัฟหรือจะเป็นปลอกแขนก็ได้นะคะ แล้วก็ทาครีมกันแดดก่อนที่เราจะไปปั่นจักรยานค่ะ จริงๆแนะนำว่าถ้าเกิดว่าปั่นตอนคืนเนี่ยอยากให้ปั่นเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นกวนมากกว่า เพราะว่าไปกันหลายคนก็จะปลอดภัยมากกว่าค่ะ เอาใจมาก่อนเลยค่ะ อันดับแรกเลย ก็คือจริงๆมีรถจักรยานอะไรก็ได้แค่1คัน แล้วก็ออกมาปั่น แล้วก็จับ feeling ดูว่าเราชอบหรือเปล่า หลังจากนั้นก็หารถที่มันเหมาะกับตัวเองค่ะ ที่เหมาะกับไซส์ เพราะว่าถ้าหากว่ารถเนี่ยมันไม่ได้เป็นไซส์เดียวกับเราเนี่ย ก็อาจจะทำให้การขี่จักรยานนานๆเนี่ยปวดหลัง หรือว่าบาดเจ็บได้ ผู้หญิงมาปั่นจักรยานเนี่ยมันทำให้มีสีสันมากขึ้น แฟชั่นเนี่ยก็อย่างเสื้อผ้าก็เป็นอะไรที่จูงใจนักปั่นสาวๆได้ในระดับหนึ่ง คือแบบว่าทริปอาจจะไม่ไกลมาก แต่ว่าเสื้อผ้านี่ต้องแบบว่าจี๊ดจ๊าดนิดนึง ดีค่ะดีค่ะ เป็นสีสันดีค่ะ แล้วก็อาจจะเลือกเป็นถ้าเกิดว่าปั่นตอนคืนจะเป็นสีที่มันเด่นๆนิดนึง เป็นสีสะท้อนแสงหรือว่าอาจจะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าจะปั่นแบบ endurance ยาวๆ100 โลเนี่ย ควรจะเป็นเสื้อผ้าสำหรับปั่นจักรยาน เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นค่ะ หนึ่งเลยต้องพักผ่อนให้เพียงพอเลยค่ะ 2ก็คือเตรียมความพร้อมในเรื่องของเสื้อผ้า แล้วก็ fitting รถให้ดี เพราะว่าการปั่นแบบ100 โลเนี่ยมันจะต้องอยู่บนอานจักรยานนานมาก อย่างที่3เลยก็คือที่สำคัญเลยนะคะ อุปกรณ์ต้องพร้อมเลย หมวกกันน็อกก็ต้องมีต้องดีนะคะ มีถุงมือ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าสำหรับป้องกันในเรื่องของแสงแดดด้วยค่ะ เช่นอาจจะเป็นปลอกแขน ผ้าบัฟปิดหน้าแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็เตรียมใจแล้วก็ออกไปลุยเลยค่ะ สนุกค่ะ